กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่รุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆนะคะ อยากเข้าบ้านเนาะอยากได้แนวทางฟรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ น้องสาวโซ่ให้ฟรีนะ สวัสดีค่ะพี่วิรัตนะคะ พี่วิรัตก็ส่งโบกมือทักทายนะคะ แล้วก็อีโมจิความห่วงใยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เราอย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจน้องสาวโซ่ด้วยเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าวันนี้ผมมาผมว่าตัวเด่นแน่นอนนะคะวันนี้ผม <laughs> ผมว่ามาตัวเด่นแน่แน่นอนแน่ๆนะคะ แน่นอนนะคะ ใช่ไหมวันนี้ตัวเด่นจะมาใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่วิรัตสวัสดีค่ะ สาวโซ่นะคะ ทักทายจากคุณพี่บัวชมนะคะ ขอบคุณคุณพี่บัวชมมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ น้องสาวโซ่ยังไม่ได้ให้แนวทางนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาสรุปก่อนนะถึงจะให้นะคะ ยังไม่ได้ให้นะ เพิ่งขึ้นเวทีแม้พี่น้องจะรีบไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องสาวโซ่นิดนึงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ก็ไม่ขึ้นนานเหมือนเดิมนะคะ ครับนะคะ พี่วิรัตบอกครับนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทักทายจากพี่พัฒนารีนะคะ ขอบคุณพี่สาวคนสวยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ วันนี้ขึ้นเร็วนะทุกคน แล้วถ้าขึ้นช้าแล้วมันจะลืม บางทีนอยมันก็จะออกไปก่อนนะทุกคนนะ น้องสาวโซ่อะวิชาคณิตศาสตร์นะจริงนะคะ ถ้าแบบรอ มันก็ลืมไปเลย มันก็จะออกแล้วนะคะ เงินหลายพี่น้อง สองห้านะคะหลุดหกแปดมานะคะเฉพาะกิจนะคะส่วนมากนะ กิจมาดีนะสายด่วนพี่ๆว่าไหม น้องสาวโซ่สังเกตสังเกตสังโกตพุ่นนะมีไปเมิดนะคะ หนึ่งห้าหลุดนะคะสองเก้ามานะคะชุดเน้นให้นะคะมาตรงๆแล้วก็ไม่ได้กลับด้วยนะคะเจ็ดสี่หลุด แปดสี่หลุดคำนวณเจอนะคะไม่เอานะคะเมื่อวานสรุปแล้วมาสองนอยนะคะ นอยเฉพาะกิจล่างนะคะแล้วก็ปกติ ล่างนะคะ บนไม่ ศูนย์สามก็เด่นนะคะศูนย์สามจะผ่านนะจะเอาหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะชอบนะ ศูนย์สามถามว่าเด่นไหมก็เด่นอยู่นะทุกคนศูนย์สาม สองหนึ่ง สองศูนย์แต่ว่าชอบตัวที่นี่แหละเมื่อเมื่อคืนนะคะน้องสาวโซ่ฝันนะ ฝันว่าเหมือนไปทำบุญนะทุกคน ไปทำบุญแล้วก็ไปนอนบ้านใครสักอย่างนี่แหละ เอาไปเอามาก็เป็นวัดนะคะ แล้วพอว่าไปวัดนะคะเหมือน เป็นงานอะไรสักอย่างนะคะ แล้วน้องสาวโซ่จะจุดธูป ขนาดฝันนะทุกคนฝันก็ยังนึกถึงแนวทางให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะคะแต่บังเอิญนะคะนาฬิกาปลุก ปลุกก่อนนะคะยังไม่ได้จุดธูปเลยสามแต่รู้ว่าจะจุดธูปประมาณสามแท่งนะคะ สามแท่งไม่ใช่จะมาสามศูนย์บอสามแท่งนะไม่ใช่จะมาสามศูนย์นี่บอนะคะตัวที่ไม่เอานี่บอนะคะ เนาะหนึ่งหก นะคะ แล้วตัวเองก็ไม่ได้จุดเลยนะคะก็สะดุ้งตื่นนาฬิกาปลุกก็จังแม่นจังแม่นแทนที่จะได้แนวทางมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เนาะก็ไม่ได้จอยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ลินนะคะพี่ลินก็ส่ง หัวใจมาให้นะคะ สวัสดีค่ะพี่นางนะคะพี่นางคนสวยนะคะโบกไม้โบกมือทักทาย แล้วก็ส่งความห่วงใยมาให้นะคะถ้วยรางวัลด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะที่ได้สายด่วนไปนะคะ สายด่วนของเมื่อวานนะคะยินดีด้วยนะคะตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากเนาะพี่ๆจ๋าโอกาสหลุดนะมีเยอะนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่ก็จะลงไปสีแขวให้ในบ้านแล้วนะคะเพราะว่าอนอย กิจพิเศษปกติเอ่อพิเศษนะน้องสาวโซ่สีแขวให้พิเศษปกติพี่วีนะคะวิชาคณิตศาสตร์จะสีแขวให้ไปแค่สามหน่อยนะคะกิจไม่ได้สีแขวให้นะทุกคนนะ น้องสาวโซ่ไม่สีแขวให้นะคะจดไว้แค่ไว้นะคะพี่พี่แม่แม่จ๋า ก่อนออกไปนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาน้องสาวโซ่ลงแนวทางใหม่ๆเนาะ พี่ๆก็จะได้เข้ามารับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า